Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยายเรื่องนี้กันเลย วันสุขวิทยานะครับผมตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep แล้วก็แต่งโดยนนทกรนะครับ วันนี้ขออนุญาตใส่แมสนะ เรามี แผลที่หน้านิดหน่อยนะครับผมมันดูแย่มาก <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีเสียงก้องๆบ้างอุยอุยอีนิดหน่อยขอประทานอภัยไว้นะที่นี่ด้วยนะครับผมเรากลับมาที่เรื่องของวันสุขวิทยา อาทิตย์ที่แล้วเราลงเรื่องวันดีวิทยาไว้ใช่ไหมครับ วันสุขวิทยาจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องก่อนวันดีวิทยา จริงๆถ้าให้อ่านตามไทม์ไลน์เราก็ควรจะอ่านวันสุขวิทยาก่อนนะครับเราค่อยวันดีวิทยาเพราะว่าในเรื่องเขาจะต่อกัน วันสุขวิทยาจะเป็นเรื่องของพี่ชายของยอยักษ์ครับผมก็คือพี่โอเยะแล้วก็ เชอรี่นะครับผมผู้จัดการค่ายมวยนั่นเอง เรื่องนี้น่ารักมาก จะมีตัดช่วงเวลาแล้วก็ค่อยย้อนเวลากลับมาครับไปไปมาๆนิดหน่อย ว่าเออสองคนนี้เขาเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมโอเยะถึงได้งอนเชอรี่ได้หนักขนาดนั้นเชอรี่หรือลี่นะครับผมอันนี้จะเป็นชื่อของนายเอกนะนายเอกเราเป็นผู้ชายนะครับที่ชื่อว่าเชอรี่เพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนชื่อชาแต่ว่าป่วยบ่อยก็เลยเป็นเคสนะครับ เปลี่ยนเป็นเชอรี่แทนทีนี้เนื้อเรื่องมันก็จะเปิดมาตอนที่เชอรี่อ่ะอยู่กับเพื่อนครับเพื่อนคนนี้ชื่อต้านะเพื่อนที่มหาลัยเลยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทแหละต้ารู้ความลับของเชอรี่ว่าเชอรี่อ่ะคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีแฟนแล้ว แล้วผู้ชายคนนี้ครับพี่เทียนธาดาเขาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในมหาลัยกับแฟนเขา ลี่ก็เป็นชู้เขานั่นแหละครับแต่ว่าเทียนธาดาก็บอกกับลี่ว่าเดี๋ยวจะเลิกกับแฟนแล้วนั้นปรากฏว่าวันนั้นต้านะครับเพื่อนของลี่ก็มาขอยืมรถเพื่อที่จะไปรับแฟนตัวเองลี่ก็ให้ไปนะครับแล้วลี่ก็นั่งแท็กซี่กลับบ้าน พอถึงที่บ้านปุ๊บก็คิดฟุ้งซ่านนั่นแหละครับเราก็คุยกับพี่เทียนธาดาครับเทียนธาดาก็เหมือนบอกว่าเดี๋ยวจะเลิกกับแฟนแล้วนะนู่นนี่นั่นเราก็มานัดเจอกันซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ใกล้ๆกับบ้านของเชอรี่นั่นแหละครับเชอรี่ก็เลยออกไปหาปรากฏว่าแฟนของเขาพาคนมารุมกระทืบเชอรี่นะครับแล้วโอเยะที่อยู่แถวนั้นพอดีเลยมาช่วยไว้ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ได้มาเจอกันของทั้งคู่นั่นเองนะครับ โอเยะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ซอยนี้นะแล้วก็เปิดค่ายมวยครับเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยอันเนี้ยเขาก็จะบุกเบิกมาด้วยกันนะทีนี้ในเรื่องอ่ะพอหลังจากที่โอเยะช่วยเชอรี่เสร็จแล้วใช่ไหมเขาจะตัดไปที่หนึ่งปีต่อมาเลยครับก็จะเป็นแบบว่าโอเยะงอนเชอรี่นะแล้วเชอรี่ก็พยายามมาตามง้องอนยอยักษ์ก็แบบว่าไม่ได้ช่วยหรอกแต่ว่าก็จะเชอรี่ฝากเอาน้ำเต้าหู้มาให้นะโอเยก็จะบอกให้ทิ้งไปนู่นนี่นั่น เชอรี่ก็ตามตลอดนะครับเพราะว่ารักโอเยะแล้วเนื้อเรื่องเขาก็จะไม่สรุปอะไรอ่ะก็รักโอเยะแล้วก็เลยตามโอเยะนะก็ตามตามตามนี่แหละจนกระทั่งมีผู้หญิงคนนึงมาเป็นรักแรกของโอเยะแต่ว่าโอเยะก็คิดแค่เพื่อนนะครับคือนางเขาก็มานั่งกินล่งกินเหล้ากันปรากฏว่าก็เมาไงแล้วโอเยะกับเชอรี่ที่เคยกิ๊กกันมาก่อนก็ถ่านไฟเก่าติดก็ได้กันแล้วเสร็จแล้วพอได้กันเสร็จโอเยะก็ไล่เชอรี่กลับบ้านเขาคือแบบโหดร้ายมากเลยนะยอยักษ์ยังไม่พอใจกับ moment นี้เลยเสร็จแล้วอ่ะโอเยก็กลับขึ้นห้องไปเลยครับในวันต่อมาเชอรี่ก็มาแบบสภาพป่วยๆเลยนะแล้วก็เหมือนจะเข้าใจผิดว่าโอเยะกับผู้หญิงคนนั้นน่ะได้เสียกันแล้วก็บอกว่าเออจะไม่มาให้เจออีกแล้วนะโอเยะก็เพิ่งจะรู้ตัวครับว่ายังชอบเชอรี่อยู่นะก็เลยไปตามเชอรี่ง้องอนกันกลับมาแล้วเขาก็คบกันครับเสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะตัดไปที่ว่าเออเชอรี่อ่ะก็จะค่อยมาย้อนความว่า หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นนะเกิดอะไรขึ้นก็คือหลังจากที่โอเยช่วยเชอรี่แล้วใช่ไหมก็ชวนมาที่ค่ายมวยแต่เชอรี่ก็ไม่ค่อยว่างนะแต่ว่าก็เป็นคนออกแบบโลโก้โลโก้อะไรให้เพราะว่าเห็นโลโก้ป้ายโฆษณาแล้วแบบมันดูเฉยเฉยเชอรี่ที่เรียนมาทางด้านนี้ก็เลยออกแบบให้ซะเลยนะครับผมแล้วก็เชอรี่ก็มาเรียนนะครับแต่ว่าจะมาเรียนตอนดึกๆหน่อยแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ว่าโอเยเป็นคนเปิดโลกให้เชอรี่ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆนะตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้าเจอแต่เรื่องดีๆ มันก็จะเป็น moment moment ไปนะครับ จนกระทั่งโอเยก็บอกชอบเชอรี่ก็คือเหมือนแบบอยู่ก็ชอบกันแล้วก็เลยชอบเชอรี่นะครับจากนั้นมันก็จะเป็นเหตุการณ์ว่าเชอรี่ก็เลยตัดสินใจได้แล้วว่าตัวเองก็รู้สึกชอบโอเยเหมือนกันแล้วก็เทียนธาดาก็ไม่เคยให้ความชัดเจนกับเชอรี่เลยบอกว่าจะเลิกจะเลิกแล้วก็ไม่เลิกสักทีเชอรี่ก็เลยเออไม่เอาละจะไม่เอาเทียนธาดาละแล้วก็จะมาคบกับโอเยอย่างจริงจังปรากฏว่าวันนั้นนะครับตาก็ทักมาบอกว่าเทียนธาดาส่งคลิปมาให้ดูเป็นคลิปที่เชอรี่อยู่กับเทียนธาดาแล้วก็บอกว่าจะเอาไปโพสต์ลงนะให้คนเขารู้กันเลยว่าเชอรี่เป็นชู้กับเทียนธาดาเชอรี่ที่อยากจะจบเรื่องทุกอย่างเราก็เลยไปหาครับสรุปก็เลยได้รู้ว่าตาเป็นคนที่ขายข่าวของเชอรี่ให้กับเทียนธาดากับแฟนของเทียนธาดานะ เสร็จแล้วเทียนธาดาก็ไม่ได้ชอบกับเชอรี่จริงๆครับแต่ว่าพนันกับเพื่อนไว้แล้วตอนนี้คือเชอรี่กำลังจะตีตัวออกห่างแล้วเทียนธาดาจะแพ้พนันก็เลยขู่ว่าให้เชอรี่มานั่งบอกรักเทียนธาดานะไม่งั้นน่ะจะเอาคลิปไปปล่อยเชอรี่ที่ไม่อยากจะให้คลิปมันถูกปล่อยครับก็เลยยอมบอกรักปรากฏว่าโอเยะมาเห็นตอนนั้นพอดีก็เลยเป็นเรื่องแล้วเขาก็เลยงอนกันนั่นแหละครับแล้วก็จะย้อนกลับไปช่วงตอนต้นนะ ทีนี้กลับมาโอเยะพอรู้เรื่องทั้งหมดก็แบบเกลียดอีตาเทียนธาดานี่มากเลยเขาก็จบไปแล้วนะทีนี้มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อครับว่าโอเยะเปิดค่ายค่ายก็คนเยอะแล้วนะพ่อก็ส่งเด็กที่ตัวเอง train มาให้มาปรากฏว่าก็จะมีแบบว่าเด็กมันไปล้มมวยนะค่ายมวยที่มาขอให้ล้มก็เป็นค่ายมวยของเทียนธาดาก็จะเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับ อันนี้สนุกมากนะแนะนำให้ไปหาอ่านกันครับเพราะว่ามันมาก เขาไม่ได้มีฉากต่อยตีกันอะไรแบบเวอร์วังอลังการนะ แต่ว่ามีโอเยะได้ไปต่อยใต้ดินด้วยครับ อันนี้คือมันมากเหมือนกัน แล้วต้าก็ถูกพี่เทียนธาดาทำร้ายไป แล้วก็ไปเจอกับมาเฟียคนหนึ่งแล้วกัน ก็เหมือนจะได้ดีไปนะ อันนี้ก็ไปลองหาอ่านกันดูนะครับ เรื่องนี้สนุกมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องแบบดี ดีจริงๆ แล้วก็ฉาก เอ็น ซี คือแซ่บมาก แซ่บแบบไม่ไหวแล้วนะ ก็เรื่องนี้ ให้ตัววิธีการเล่าเรื่องเต็มไปหมดเลยนะครับผมเรื่องนี้ของนนทกรดีมาก อย่างที่บอกนะครับ อ่านวันศุกร์วิทยาก่อนแล้วค่อยไปอ่านวันดีวิทยาก็จะทำให้เข้าใจอะไรเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าวันศุกร์วิทยานี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นเริ่มก่อนวันดีวิทยา แล้วก็ตอนจบของวันศุกร์วิทยาก็จะเชื่อมกับของวันดีวิทยาด้วยนะครับผมก็อันนี้ลองไปหาอ่านกันดูได้เนาะสำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะให้เราสปอยนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะพยายามหามารีวิวแล้วสปอยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเรา เรามีช่องทางการสนับสนุนให้ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ